งานของพวกเราชาวพุทธนะทำทานถือศีลภาวนา ทำไปเพื่อลดละกิเลส เพื่อความดับสนิทของทุกข์ หรือทำอะไร ทำเพื่ออะไรต้องชัดเจน วัตถุประสงค์ของเราเพื่อลดละกิเลสเราจะได้พ้นทุกข์ งั้นวัตถุประสงค์ใหญ่จริงๆปฏิบัติไปเพื่อให้พ้นทุกข์ จะพ้นทุกข์ได้ก็ต้องลดละกิเลส จะลดละกิเลสก็มีเครื่องมือ มีทานมีศีลมีภาวนา เรื่องทาน มีโอกาสทำก็ทำ แต่ศีลมีโอกาส อยู่แล้วนะต้องตั้งใจรักษาไว้ ส่วนงานภาวนา ฟังแล้วดูลึกลับ ที่จริงคือการฝึกจิตตัวเอง งานภาวนาคืองานฝึกจิตตัวเองนะ ไม่ใช่เรื่องอื่นหรอก นี่การจะฝึกจิตตัวเองหรือการภาวนามันมีสองแบบ สมถะภาวนากับวิปัสสนาภาวนา ก็เป็นการฝึกจิตทั้งคู่ แต่สมถะนั้นฝึก ให้จิตมันสงบ วิปัสสนานั้นฝึกให้จิตมันมีปัญญา ให้ได้สมาธิให้ได้ปัญญานั่นเอง ก็เป็นเรื่องของการฝึกจิตทั้งสิ้น ถ้าเรา ละเลย ไม่สนใจจิตตนเอง ก็เรียกว่าเราลูบลูบคลำคลำ ไม่ทำสมถะก็ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรเห็นเขาทำก็ทำตามเขาไป เจริญวิปัสสนานะเห็นเขาทำวิปัสสนาก็ทำตามกันไปนะไม่รู้ วัตถุประสงค์ไม่รู้เป้าหมาย วัตถุประสงค์ ของการทำสมถะนั้นคือการฝึกจิตให้สงบ ส่วนวิปัสสนานั้นเป็นการฝึกจิตให้มีปัญญาให้รู้ถูกให้เข้าใจถูก ตัวที่จะทำให้เราพ้นทุกข์นะคือ ความรู้ถูกความเข้าใจถูกหรือตัวสัมมาทิฏฐินั่นเอง ที่ฝึกกันแทบเป็นแทบตายนะ สุดท้ายก็ได้สัมมาทิฏฐินะไม่มีอย่างอื่นหรอก ไม่ได้ฝึกเอาสวรรค์วิมานอะไรนะ สวรรค์ไม่เที่ยง เอาเป็นที่พึ่งที่อาศัยไม่ได้